มาต่อกันกับ Monster Hunter World นะครับ ต่อไปก็เป็น Subspecies ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ กับ Ebony Odogaron เนอะ ถ้าใครจำ Odogaron ได้เดิมทีก็เป็น ลักษณะคล้ายกับสุนัขสีแดงนะครับ ที่ดีดเอามากๆ รอบนี้ Ebony Odogaron เนอะกลายเป็นสีน้ำเงินม่วงแทนนะครับ แล้วก็มากับธาตุมังกรด้วย
これより歌によって活性化したモンスターの記録を開始します。
ต่อไปนี้จะเป็นการจดบันทึก monster ที่อาละวาดขึ้นมาจากเสียงเพลงนะครับ เสียงเพลงที่เป็นปริศนาใหญ่ที่สุดของไอซ์บอลนะ แล้วก็ Ebony Odogaron มาสู้ที่นี่เนอะ ที่ Coral Highland นะครับ ตัวนี้เนี่ยแพ้ธาตุน้ำวันนี้ผมก็เลยเอาธนูของ Coral Puke Puke มา แล้วก็รอยเท้าอยู่ตรงไหนอีก ไม่มีละตรงนี้ อ๋อ cutscene ละ สเกลฟลายกันเป็นสีแดงแล้วก็หนีไป อันนี้เหมือน โอโดการอนเวอร์ชันปกติป่ะ ใช่ อันนี้สีแดงเนอะ อีโบนี่มันต้องตัวออกสีน้ำเงินม่วงนะครับ มาละ ไม่เป็นมิตรกันด้วย โอโดการอนเวอร์ชันปกติเนี่ยไม่ได้มีโจมตีธาตุอะไร แค่ว่าทำให้เราติดสถานะเลือดออก bleeding ได้นะครับ แต่ว่าเอโบนี่โอโดการอนเนี่ยได้ถูกเพิ่มธาตุมังกรเข้ามา เมื่อกี้ตอนที่มันอ้าปากแล้วเหมือนมีไฟช็อตๆไอเนี่ยไอไฟฟ้าช็อตๆสีแดงก็คือสำหรับมอนฮันแล้วจะถือเป็นธาตุมังกรนะครับ ขยำคอเวอร์ชันปกติเรียบร้อยเลย ตัวนี้กับเวอร์ชันปกติเราไม่ได้เป็นมิตรกันเนอะ ทิ้งลงข้างล่างเลย โยนลงกลับไปตรงนั้นน่าจะลงไปที่ Rotten Vale เนอะ เพราะว่า สำหรับภาคนี้ Coral Highland จะถือว่าอยู่ข้างบน Rotten Vale เนอะ เอ้ยนี่มาละ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังทำให้เราติดสถานะเลือดออกได้เหมือนเดิม ซึ่งผมก็ได้เตรียม Astera Jerky มาด้วย เอาไว้สำหรับ แก้เลือดออกนะครับ ว่าสู้สักกลางแมปเลย ตรงนี้มันกว้าง โอ๊ะ แมวทำให้ติด paralyze แพ้ paralyze เหมือนกันเหรอ เพราะเวอร์ชันปกติก็จำได้ว่าแพ้ paralyze มันก็ปาดตรงนี้เท่าที่ปาดได้ไปก่อน ขาตรงนั้นติด เปิดแผลได้แล้วเนอะ ว่าอยากให้มันมาสู้ริมๆหน่อยจะได้จับโขกผนังได้ ไม่งั้นเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวน่าจะตาแดงละ ไม่มาหาเราเลย มาแล้วมาแล้ว มานี่สิ Come on ไม่มาเลย แมวเราก็ไปบูตรงนั้นนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ อู
属性や状態異常の攻撃が効かない。竜属性やられの影響と思われます。
เจ็บครับเจ็บ ติด Dragon Bite เหรอ เดี๋ยว ซัดเข้าผนังก่อน แล้วก็ Dragon Bite ช่างมันก่อน เดี๋ยวให้แก้ทีหลังตอนนี้ มันล้มอยู่ฉะนั้น เปิดแผลที่หัวให้ได้ก่อน โอเค มีแผลแล้ว แล้วก็ Dragon Bite เหมือนจะทำให้การพลาดในการโจมตีหายไป แต่ยังสามารถกินไอ้นี่แก้ได้อยู่ นอเบอรี่เนอะ โอ้ แมวตัวนี้แพ้ paralyze ขนาดนั้นเหรอ เพราะว่า ไม่ได้มีมอนตัวอื่นในฉากช่วย ตัวผมเองก็ไม่ได้โจมตีให้ติด paralyze ได้ ที่ทำได้มีแค่อาวุธของแมว ซึ่ง2รอบติดกันเลย คิดถูกที่ให้แมวสวมอาวุธ paralyze มา เพราะเดิมทีแมวอ่ะมันไม่ได้ทำ damage ได้มากมายอยู่แล้ว แต่ว่าให้ช่วยสถานะผิดปกติมีประโยชน์กว่า อ๋อ ขยำ เมื่อกี้ไอ้นี่ไม่ทำงานเหรอ Temporal Mantle แต่เกลียด motion ของตระกูลโอโรการอนอ่ะ มันดูยากอ่ะ ปี และไอเนี่ยมันมีลูกยิงลูกพลังธาตุมังกรด้วย จากเวอร์ชันปกติที่ ต้องข่วนอย่างเดียว อ๋อ Dragon Bite อีกแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ Dragon Bite เนี่ยติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ค่อยรู้ มันไม่ได้ชัดเจนเหมือนพวกธาตุอื่นๆ แต่ทำ damage เราหายไปค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นถ้าแก้ได้ต้องแก้แล้ว มันชอบแบบขยับไปหน้าไปหลังอ่ะ ซึ่งมันทำให้ธนูยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ ไอ้แผลที่เปิดไปก่อน อันนี้ก็เหมือนปิดไปหมดแล้ว ติดอีกแล้ว นี่ขนาดกันธาตุมังกรประมาณนึงแล้วนะเนี่ย หนีแล้วเหรอ ชามอสตามไป เอ้ยตาแดงเลย อุ้ย ระหว่างนี้ผ้าคลุมดันหมดเวลา ใส่ไวท์ลิตี้ อ๋อยิงไม่โดนเลยดีดเหลือเกิน ดีดกว่าเวอร์ชันปกติด้วยไหมเนี่ยมีใครมาข้างหลังปะ รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเห่า เออมีแต่ว่ามองไม่เห็นตัว นากาคุกะ ตัวดำๆเหมือนกันซ่อนอยู่ อย่ายุ่งกับเรานะ บอกว่าอย่ายุ่งกับเรา เคเทิร์ฟวอลละ เก็บของหน่อยแล้วก็ ยิงฟรีเท่าที่ยิงได้ไป อีโบนี่อยู่ไหนอีโบนี่อยู่ไหนช่วยเอาอีโบนี่มาให้เรายิงหน่อย ไม่ได้สนใจจะซัดนากาคุกะ ใครไป เคนากาคุกะไปทิ้งอีโบนี่ไว้ ของหล่นเพียบเลยขอเก็บหน่อย เผื่อจะได้เอาไปทำชุดใหม่ อุ้ยโดดจังวะ จะซัดกับใครอะซัดกับแมวเหรอไม่หันมาทางเราเลย หันมาทางเราก็เดือดร้อนแบบนึงแต่ว่าพอไม่เข้ามามัน เลยระยะธนูอะ ธนูมันจริงๆไม่ได้เป็นอาวุธที่ยิงได้ไกลขนาดนั้น แค่ไม่ได้แบบต้องยืนติดมอนเฉยๆแต่เอาจริงแบบนอกระยะนิดนึงมันก็ยิงแทบไม่โดนละ ไปไหนแล้ววะนี่ โอ้แต่แผลหายหมดแล้วอะ ไอ้ตัวนี้มัน ไม่ค่อยมีจังหวะเปิดแผลเท่าไหร่ ผ้าคลุมหมด รีบถอดออกจะได้ไปรีเวลา เอ้ยดีดเหลือเกิน ไอ้ เกาะนิดเกาะหน่อยก็ไม่ได้เกาะปุ๊บโดดปั๊บเลยอะ พอได้ไหมปาดสักรอบซิที่ขา ปาดเสร็จหนีเลย โอ้ดราก้อนพอต อ่ะนี่ไม่ใช่ชามอสเราเหรอ ชามอสป่านึกว่าชามอสเพื่อนเรา ไอ ได้ไหมไม่ได้โอ้ยเจ็บด้วยเจ็บด้วย อี ขอเวลานอกขอเวลานอก กินอีกสักขวดเลยให้เลือดเต็มๆไป ก็นอเบอรี่ด้วย โอเค โอ้ยเพิ่งกินนอเบอรี่ไปเอง โอ้ไม่เกาะสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วดีกว่า เหนื่อยไป แต่นี่ก็โดดเหลือเกิน ทำ damage เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เลย อี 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 ไปยิงใครตรงนั้น เอ้ย จะเข้าไปเก็บของซะหน่อย เห็นมันวางของล่อไว้เอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ทันเอ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลย โจมตีแรงกว่าที่คิดด้วยอ่ะไวแล้วก็โจมตีแรงด้วย ปกติโอโดกอรอนเวอร์ชันธรรมดามันไม่ได้ตีแรงขนาดนี้ คือเอาจริงๆเกราะผมมันก็เริ่มแบบตามไอ้นี่ไม่ทันละ ตามมอนไม่ทันแล้วแต่ว่า สำหรับธนูแล้วอ่ะมัน skill มันสำคัญมากกว่าแค่จะเพิ่มพลังป้องกันอย่างเดียวไงคือถ้าไม่มี skill แบบพวก Constitution Stamina Surge อะไรอย่างเงี้ยธนูมันจะเล่นยากไปเลย ฉะนั้นแบบแค่จะเปลี่ยนเกราะให้เป็นดีกว่าเดิมเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ได้ไงครับ ตีใครอีกอะตีกันนากาคุก้าอีกแล้วเหรอ อี เอ้ย แล้ว เหมือนเป็นกลางคืนด้วยป่ะเนี่ยฉากก็มืดๆตัวก็มืดๆอ้ายนากาคุก้าบังอีก เออ ขอเกาะซะหน่อย เพิ่งเห็นว่าตาเหลืองไม่งั้นจับโขกกำแพงไปละช่างมัน โอ้ยัง ไอ้นั่นอยู่ใช่ไหม ก็เข้ารูนี้ไป โอเคอย่างน้อยเปิดแผลที่หน้าได้ไหมไปชามอสเกะกะ พอจะสตันไหม แล้วก็อยากเก็บของอยู่เมื่อกี้พยายามเก็บของจนตายไปแต่ก็อยากได้ของอ่ะ โอ้ทำอะไรเหรอ งั้นก็ ฟาดตรงอื่นเพื่อเปิดแผลเพิ่ม พาไลท์3รอบเลย ขนาดมีแค่พาราไลท์ของแมวอย่างเดียว นากาคุกะไม่ต้องมายุ่งนะ อุตส่าห์ได้จังหวะมันล้มละ เอ้ยเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่านากาคุกะ เก็บแอสเซล่าเจอร์กี้ไปแล้วตอนกลับไปเติมของเมื่อกี้ อุตส่าห์หยิบมาเพื่อเตรียมสู้กับไอ้นี่ มันก็ปล่อยให้มันสู้กันไปละ ไอ้อย่ามายุ่งกับเราสิจะสู้ก็สู้กันไป จะสู้ก็สู้กันไป ไม่ใช่มาลุมเรา เดินไม่ได้ จะสู้ก็สู้กันไปไม่ต้องมายุ่งกับเรา มายุ่งกับเราเปิดแผลเพิ่มนะ เก็บของฟรีหน่อย นี่เนี่ย หนีอีกทิ้งเราไว้กับนากาคุกะอีกไอ้ ยุ่งยากจริง กินยาให้เลือดเต็มๆไว้ นากาคุกะตามมาข้างหลังด้วย ไม่ได้เหรอคาบอะไรอยู่ที่ปากเอ้ย ทำไมร่วงอ่ะอ๋อสตามินาหมด พอเพิ่งวิ่งมา เอ้ย อ๋อเจ็บครับเจ็บ เอ้ย เข้าไหม หันไปหันมาเยอะแต่ก็โอเคเข้าต้นไอ้นั่น ต้องเรียกว่าต้นอะไร ต้น อันเนี้ยไอเนี้ยไม่ใช่กระบองเพชรปะการัง ทำไมคำว่ากระบองเพชรโผล่มาในหัวอ๋อเจ็บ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  เอาอีกแล้วแล้ว กินนอเบอรี่เนี่ยเสียจังหวะเอาเรื่องอยู่ เอ้ย จะกินยาก็ไม่ได้ รู้สึกตั้งแต่เริ่มสู้มายังแทบทำ damage ไม่ค่อยได้เลย แต่โอโดการอนเนี่ย ส่วนใหญ่มันเลือดไม่ค่อยเยอะกันขนาดนั้นอยู่แล้ว เอาอีกแล้ว Dragon Bite อีกแล้ว โอ้ sleep บ่อยได้ไหม หลับไหม ไม่เข้าเหรอ stamina หมด stamina หมด กบหลับ มีแค่เมื่อกี้เหรอ ทำไมเหมือนจำได้ตรงนี้มี2ตัวแต่หาไม่เจอ ไปล้มอะไรตรงนั้นล่ะ สไกลเลย Temporal หมด แต่ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนผ้าคลุม เอ้ย กินยาด้วย กินยาด้วย เอ้ย แค่กินนู่นกินนี่รักษาตัวเองก็หมดเวลาไปเยอะละ เมื่อกี้คือไม่โดนเลย ทั้งนั้นที่คิดว่าโดนแท้ๆอ่ะ เพราะว่ามันโดดไปโดดมาไง ไอ้ แล้วเนี่ยต้องคอยกินนอร์เบอรี่เรื่อยๆ ค่อนข้างแบบเสียเวลาเลย จะใส่ skill กันไบรท์ก็ ไม่ได้มีช่องพอจะใส่ด้วย จะให้เล็งจุดอ่อนก็เล็งยากเพราะดูมันวิ่งดูมันวิ่ง เอ้ย อ้าย ช่วยเลิกแบบตีทีนึงแล้วหมุน 2-3 ทีได้ไหม การโจมตีของมันแค่ทีเดียวแบบมี เอ้ย อยู่ต้องไกลแล้วแบบเดินปื๊ดเดียวถึงเราเลยเนี่ย คือระยะโจมตีมันกลายเป็นว่าไกลกว่าธนูอีก ทั้งที่ข้อได้เปรียบของธนูคือมีระยะห่างจาก monster แต่ก็แบบอันนี้พอกลายว่ามันเข้าเข้าออกออกเนี่ย คือระยะที่ธนูจะโจมตีได้แรงเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยไงจนทำให้โจมตียากมาก ระยะที่เขาเรียกกันว่า critical distance ครับ ของพวกธนูพวกปืนอะไรเงี้ยมันจะมีจำกัดที่ระยะหนึ่งเราต้องห่างจาก monster แค่เท่านี้เท่านี้เท่านั้น ใกล้ไปหรือว่าห่างไปก็จะไม่ได้ ทำให้แบบพลังโจมตีหายไปเยอะมากจนถึงจะถือว่าโจมตีไม่โดนเลย ซึ่งพอ monster มันแบบวิ่งเข้าออกออกเงี้ย critical distance มัน มั่วซั่วไปหมดเนี่ย อย่างเมื่อกี้มันควรจะโดนไง แต่ไอเนี่ยมันดัน โดดกลับไปถอยหลังไปจนไม่โดน กระเพกแล้วเหรอ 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 เออ จริงๆควรจะปล่อยให้มันกลับไปนอน เพราะเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่ พวกตระกูลโอโดการอนจำได้ว่าค่อนข้างดีดโจมตียากแลกมากับการที่ HP ไม่เยอะ จริงๆถ้าฆ่าได้ก็ฆ่าตรงนี้ไปเลยก็ได้นะ งั้นเอาสักหน่อย ปาดเพิ่มสักหน่อย เหมือนมีใครมาปะ เลเกน่าปะ หนีไปละ โอเค เราก็หนีด้วย เดี๋ยวทะเลาะกับเลเกน่าเราจะยิ่งหนียาก เห่าและเห่าอยู่ข้างหลังและเอฟเฟกต์โผล่ขึ้นมา เลเกน่าไม่ตามมาใช่ไหม โอเค ถ้าไม่ตามมาเราจะได้ไม่ต้องรีบไป คอยตามหลังอีโบนี่อย่างห่างๆดีกว่า ใกล้ไปแล้วเดี๋ยวมันไม่ยอมนอน ขึ้นไปบนนี้เหรอ เพลงเงียบไปละ อยู่ไหนวะ แมปบอกว่าอยู่ตรงนั้น อ๋อ กลืนไปกับฉาก อันนี้คือนอนแล้วใช่ไหม ไอจุด แดงๆตรงนั้นไม่ใช่ลูกตาใช่ไหม ตรงนี้คือหัวมัน คือโดนด้วยเหรอ เข้าผนังไป เรียบร้อย นอนแมวไปหนึ่งรอบ แต่ก็ยังโอเค
オドガロン亜種の調査完了。早いです。
จัดการกับอีโบนี่โอโดการอนเรียบร้อย แล่เนื้อแล่เนื้อ
さて。
อุปกรณ์ป้องกันเซเลน่าก็ได้ไปถึงอย่างปลอดภัยแล้ว อันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากเรา ขอบคุณมาก แล้วก็ขั้นตอนเตรียมการสุดท้ายคือการเตรียม Dragon Racer ซึ่งจะต้องทำให้ได้ก่อนที่จะ ไอเวลคาน่าจะกลับมา อ๋อไม่ใช่ ซึ่งต้องทำให้เสร็จเพื่อตอบโต้กับเวลคาน่าเนอะ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนเห็นเวลคาน่าที่บริเวณประตูด้านนอกของเซเลียนาเรียกได้ว่าอยู่ใกล้มาก ฉะนั้นเหลือเวลาไม่มากแล้ว บอกอีกครั้งก็คือภารกิจของเราคือการ ขับไล่เลเกนาแล้วก็เอ้ยไม่ใช่เลเกนาเวลคาน่าครับเพื่อปกป้องเซเลียนาชื่อคล้ายกันเยอะ โดยขั้น ช่วงแรก phase แรกเนอะเราจะ bind เวลคาน่าคือ bind คือการอะไรจับขึงเอาไว้ให้อยู่กับที่หลังจากนั้นก็จะใช้ Dragon Razor เพื่อจัดการกับมัน สิ่งที่จะปกป้อง Dragon Razor กับเซเลียนาได้ก็มีแค่ Hunter กับ Barricade ก็คือไอ้ที่กั้นเท่านั้นนะครับ ซึ่ง Barricade ก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น ใน phase ที่2เนี่ย Dragon Razor จะเตรียมการเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะใช้มันโจมตีเวลคาน่าเพื่อขับไล่ ซึ่งเราต้องเติมน้ำมันเติมเชื้อเพลิงให้กับ Dragon Razor นะครับ เพื่อที่จะยิงมันได้ เอาละทีมภาคสนามถึงเวลาเตรียมตัวขั้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็รับ quest ทันทีที่จะทำได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เตรียมการเสร็จเรียบร้อยแล้วทีมจากแอสเตราก็จะไปช่วยเหลือที่เซเลียนาด้วยเช่นกัน โอกาสอาจจะมีไม่มากนัก แต่ก็จะทำ mission นี้ให้สำเร็จนะครับ
準備は万全、気合も十分。
ต่อไปเราจะได้เจอกับ
セリエナを守るため、いざ。
เวลคาน่าแล้วเนอะ